ไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 เผยผลโหวตตัวเต็งทุกหมวด ศิลปินลูกทุ่งหมอลำ ดารากระแสสังคม และบุคคลสร้างแรงบันดาลใจแห่งปี ร่วมโหวตครั้งสุดท้าย ก่อนประกาศผลใหญ่ ปิดท้ายปีอย่างยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน พบกับรายงานพิเศษจากนักข่าวสาวสีเมืองเลย จากช่องสาวสีเมืองเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามผลโหวตล่าสุดของกิจกรรม ไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 ปีนี้ไทยรัฐกรุ๊ปเชิญชวนประชาชนทุกคนร่วมโหวตเฟ้นหาที่สุดใน 12 สาขา ครอบคลุมตั้งแต่ข่าวเด่น บุคคลสำคัญ ศิลปินลูกทุ่งหมอลำ ไปจนถึงกระแสยอดนิยมบนโลกออนไลน์ หลายคนคงรอคอยกันแล้วว่าปีนี้ใครจะขึ้นแท่นตัวเต็งในใจของผู้ชมไทยแลนด์ สรุปภาพรวมกิจกรรมสำหรับปี 2025 กิจกรรมไทยรัฐที่สุดแห่งปี ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากผู้ร่วมโหวตกว่าหลายแสนคนทั่วประเทศ การโหวตแบ่งออกเป็นหลายหมวด เช่น หมวดศิลปินลูกทุ่งหมอลำ หมวดดารากระแสสังคม หมวดบุคคลข่าวเด่น หมวดคนทำความดี หมวดกระแสออนไลน์ สิ่งที่น่าสนใจคือตัวเต็งในแต่ละหมวดต่างมีแฟนคลับเหนียวแน่น และบางรายก็สร้างกระแสบนโลกออนไลน์ จนยอดโหวตพุ่งสูงอย่างน่าทึ่ง หมวดศิลปินลูกทุ่งหมอลำ เริ่มจากหมวดศิลปินลูกทุ่งหมอลำ ปีนี้แฟนเพลงให้ความสนใจอย่างมาก โดยต้นข้าวและแอนอรดี ถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆ ขณะที่อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และต้นข้าวสุปริยา แอนอรดี ก็มีแฟนคลับให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าจับตาคือกระแสการโหวตของน้องฮักแพง ที่ได้รับความนิยมจากวัยรุ่น และกลุ่มแฟนเพลงทั่วประเทศทำให้การแข่งขันในหมวดนี้ค่อนข้างดุเดือด นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า ความนิยมของศิลปินลูกทุ่งหมอลำปีนี้ ไม่ได้วัดจากเสียงเพลงเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ และการสื่อสารกับแฟนคลับด้วย ส่วนที่ 3 หมวดดารากระแสสังคม ต่อไปเป็นหมวดดารากระแสสังคม ปีนี้ตัวเต็งอันดับต้นๆ ได้แก่ กันจอมพลัง และนัทนิสามณี ที่มีผลงานและข่าวคราวสร้างกระแสโดดเด่น ในขณะที่เบลคณิษฐา และหลิง ออม ก็เป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องผลงานและกิจกรรมสาธารณะ กระแสสังคมในปีนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยการมีส่วนร่วมของผู้ชมบนโซเชียลมีเดียทำให้การโหวตตัวเต็งดาราเป็นไปอย่างสนุกและคาดเดาไม่ได้ บุคคลข่าวเด่นและคนทำความดี ในหมวดบุคคลข่าวเด่น ปีนี้มีหลายชื่อที่ถูกยกให้เป็นแรงบันดาลใจ เช่น ผู้บริจาคเพื่อสังคม และนักกิจกรรมสร้างสรรค์ชุมชน หมวดคนทำความดีก็ได้รับความสนใจไม่น้อย มีการโหวตเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากประชาชนทั่วไป อาทิเช่น กันจอมพลัง ซองดูฮี ที่ต้องการสนับสนุนผู้ที่ทำประโยชน์ต่อสังคม นี่สะท้อนว่าผู้ชมไม่เพียงติดตามข่าวบันเทิงเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับตัวอย่างความดีและการสร้างแรงบันดาลใจด้วย กระแสออนไลน์และตัวเต็งยอดนิยม อีกหนึ่งหมวดที่เป็นที่จับตามองคือ กระแสออนไลน์ รวบรวมทั้ง Challenge Viral คลิปยอดนิยม และข่าวที่ถูกแชร์มากที่สุด ตัวเต็งอันดับต้นๆ ได้แก่ คลิปไวรัลจากกันจอมพลัง น้องต้นข้าว และบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่สร้างกระแสอย่างต่อเนื่องทำให้ยอดโหวตพุ่งสูง ความนิยมในหมวดออนไลน์ปีนี้ไม่ได้วัดจากงานเพียงอย่างเดียว แต่ความสามารถในการสร้างกระแสและการมีส่วนร่วมของแฟนคลับก็สำคัญ ผู้ชมทุกท่านยังสามารถร่วมโหวตได้จนถึงวันสุดท้าย ผ่านเว็บไซต์ไทยรัฐ หรือแอปพลิเคชันไทยรัฐ เพื่อเฟ้นหาที่สุด